ที่มาที่ไปทำไมเลือกที่นี่คะมาปิดอัลบั้มกับแฟนคลับเลย
ก็คือเป็น location เปิดครับ
ค่ะ
สบายๆเป็นเหมือน feel ตั้งแคมป์ครับผมก็เลยเลือกหม่องนี้ครับ
ค่ะเอาอะไรมาโชว์คะวันนี้
มื้อนี้มีเพลงครับมีเพลงทั้งหาเพลงของผมแล้วก็มีเพลงของพี่ๆศิลปินของพี่ๆนำครับว่าเดี๋ยวสิมาลอง featuring กันนะครับผมว่าจะเป็นจังไดครับผม
ค่ะอาณาไผ่วันนี้คือมาเป็นโปรดิวเซอร์เหรอคะ
ครับโอ้น้าไผ่ <laughs> ครับครับผมไม่หรอกครับจริงๆคือเป็นคนที่คอยอยู่เบื้องหลังมากกว่านะครับ produce ก็จะมีอย่างอาจารย์เต้ย
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีทีมงานมีพี่ฝนมีน้องเกดแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานตรงนี้อยู่แล้วซึ่งเราก็เป็นคนให้คำแนะนำเฉยๆว่าสมมติเขาต้องการมีเพลงเสนอว่าเป็นเพลงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเราชอบไหมอะไรเงี้ยแล้วดนตรีอาจารย์อยากได้แบบนี้ได้ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนประสานมากกว่า ใช่ครับวันนี้ก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีนะครับก็หวังว่าสิ่งที่ ถ้าเหมือนเรือแล้วกันเนาะมอบไม้พายให้แล้วนะครับตอนนี้จะมอบไม้พายให้แล้วนะครับคือเดินทางก็ขอให้ ดูแลตัวเอง
ครับ
นะครับก็ให้เรือขอให้เรือลำนี้นะครับเดินทางไปสู่จุดหมายที่มันโอเค
ครับผม
นะครับแล้วก็มั่นคงแล้วก็พยายามที่จะ พายเรือให้มัน ไปได้สะดวกสบายนะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง
ครับ
ก็อดทนนะครับขันติเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากแฟนๆคลับทุกคนนะครับทั้งแฟนคลับไผ่พงศธรแล้วก็ แฟนคลับของน้องจาสิงห์ชัยด้วยนะครับก็
ครับ
อยากให้เขาได้มีโอกาสได้ทำงาน ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ร้องเพลงที่เขาชอบนะครับเนี่ยก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับครับ
พี่แสนกับหนามเตยเป็นไงคะวันนี้มา support มาร้องเพลงไหมคะหรือไงเอ่ย
เอาครับ วันนี้ มาเซอร์ไพรส์จริงๆครับ น้องชายไผ่เพิ่งโทรบอกเมื่อวันสองวันเนาะ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ มีน้องสาวส่งพี่แสนร้องเพลงกับ น้องชายได้แต่ว่าสักหน่อยเพราะสนได้มันนั่งแก่ทั้งวันเลยยังจำไม่ได้แล้วจดเนื้อแล้วจำไม่ได้ ว่าเปลี่ยนอัลบั้มของน้องชายจาสินชัยครับเพราะอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วครับไปเตะฟุตบอลอยู่ข้างนอกก็อยู่ด้วยกัน ถ่ายถามกันตลอดกับน้องไผ่กับน้องจากับพี่น้องกันมี่เราทุกคนนะครับวันนี้น้องชายก็ ที่บอกไป ให้ถึงฝั่งฝันที่เราชอบที่เราสุดๆนะครับ น้องชายเราก็เสียงดีอยู่แล้วครับ พวกผมก็พี่น้องกันทุกๆคนก็กำลังใจช่วยทุกๆอย่างที่น้องชายทำตอนนี้ดีใจด้วยที่ปิดอัลบั้มวันนี้ แล้วเพลงใหม่ซิงเกิลใหม่ก็จะทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็กำลังใจช่วยครับน้องชาย
ขอบคุณครับ
ครับ
เสียงดีหล่อด้วยเนาะพี่เนาะเสียงดีด้วยหล่อด้วย
น้องชาย ครับ <laughs>
แล้วอ่ะ
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะก็จะได้เห็นภาพหนามกับพี่จาอยู่บ่อยๆค่ะก็วันนี้มาเป็นกำลังใจแล้วก็ มาสื่อสารด้วยสายตา มาแบบว่าแสดงถึงความภูมิใจแล้วก็ดีใจกับพี่ชายด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ไผ่พงศธรแล้วก็พี่จาที่ให้โอกาสน้องหนามได้เป็นเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าในผลงานอัลบั้มนี้อีกด้วยค่ะ
คือเราช่วยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
หน้าหลังเลย
แปลกๆ
เฮ้ย
แก่นะพี่
เบื้องหน้าเบื้องหลังใช่
ครับผม
มีส่วนร่วม มีส่วนร่วม
แล้วมีเพลงด้วยกันไหมคะอนาคต
อนาคต
อนาคต
ต้อง
ต้องรอจากผู้ใหญ่ครับว่าจะมี
อืม
งบประมาณให้เราไหมครับผม
ค่ะเอาทางฝั่งนี้มาช่วย
อะไรประมาณนี้ครับ
ยังไงบ้างคะแบบ พี่ดิด
สวัสดีครับ ผมดิกิตีนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณน้องจาขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ไผ่แล้วก็ทาง
โอ้ครับยินดีครับ
GMM แกมมี่นะครับที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกผู้นี้นะครับ <laughs> ผมมีส่วนได้เสียนะเขาแต่ว่าแบบดีใจมากที่น้องคิดฮอดคิดถึงครับ แล้วก็ ก็แสดงความยินดีกับน้องที่ ประสบความสำเร็จกับทุกๆผลงานนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเรารู้จักกันมาตั้งแต่ผมเล่นกลางคืนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่กรุงเทพแล้วก็น้องก็ยังไม่ได้เป็นศิลปินเลยนะครับเพิ่งมารู้วันนี้เหมือนกันเซอร์ไพรส์มากนะครับ <laughs> เซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้แฟนเพลง support ทุกๆผลงานของน้องนะครับ ขอให้ไปถึงฝั่งฝันเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
ผมเป็นกำลังใจให้เสมอครับผม
สาธุครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
อายคือกันบอกค่ะอาย
ขอบคุณครับ
แมนแมนครับเพราะดีว่า จริงจริงๆแล้วเนี่ยผมแบบน่าจะไม่ได้ ทำเบื้องหน้ามานาน หมายถึงมันคือเรา fade ตัวเองไปงานเบื้องหลังจนแบบอยู่ดีๆน้องทักมาแบบเขาคือปกติเรากับจาก็สนิทกันอยู่แหละอ่ะ
อ่า
ก็เป็นน้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเรารู้สึกว่าเป็นงานที่สำคัญสำหรับเขามากๆแล้วเขาให้เกียรติเราอะ ถือว่าต้องขอบคุณในส่วนนี้มากๆครับ ที่แบบยังเห็น
ผมว่า พี่ๆนักข่าวน่าจะอยากรอฟังเวอร์ชั่นบักฮูขี้เป็นเวอร์ชั่นของเฮียปองแน่นอน
เขาโอเค ครับ
อ๋อ
ใช่
ก็เคยแบบร้องเพลงให้น้องเวอร์ชันนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกในโลกแล้วกันที่ ผมร้องสดอ่ะอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
ครับ <laughs> ปกติก็จะดูจากห้องอัดก็จบแค่ตรงนั้นก็โอเคแล้ว
โอเคครับ
ชอบชุดอายมากเลยค่ะบักขี่
ครับ พอดี ขับรถมากกับยางมาเลยครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่
เออ ค่ะค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งเลยแฟนคลับอยาก
ครับ
ครับผม
ให้น้องจาพูดถึงแฟนคลับเนี่ยค่ะเพื่อนแบบตั้งใจมาแล้วก็แบบว่าเชียร์มาตลอดเลย
ครับก็อยากขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาฟังเพลงผมขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์ครับผมมาโดยตลอดครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อยากจะขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนแล้วกันนะครับทั่วประเทศไทยเลยครับที่ฟังเพลงผมแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับน้าไผ่ผมด้วยที่เมตตาผมตั้งแต่เด็กๆเลยเจอผมตั้งแต่เป็นสตาฟด้วยวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผม
ค่ะฝากฟังอีหยังบอกค่ะอนาคตเกิดซีรีส์ซิงเกิลไหมอหยัง
ครับปลายปีนี้ครับน่าสิมีซิงเกิลใหม่ครับผมจะเป็นซิงเกิลบ่แม่นอัลบั้มแล้วนะครับเป็นซิงเกิลแล้วนะครับเพราะว่าอัลบั้มน่าสิบ่ได้แล้วครับ
อ่า
<laughs> นะครับจั่งใดก็ฝากด้วยเด้อครับขอบคุณครับผม